ที่ผมกลับมาแล้วนะครับกับ map พืช วี เอส Brainrot ตอนนี้ก็ lag เหมือนเดิมครับ แต่ผมได้เข้ามาเล่นก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็มีตัว rare ๆหลายอย่างเลยครับ นี่ ยีราฟโกโก้ผมเพิ่งเอามารวมเมื่อกี้กับเจ้ารถถังนะครับ เอิมพืชที่ผมมีก็จะ rare สุดน่าจะเจ้า เอิม tomato tomato อะไรนี่แหละทุกคน ลองลงมาก็เป็นในเจ้ารถถังแต่ผมเอาไปฟิวชั่นแล้ว ผมมีเงินอยู่ประมาณแปดร้อย ห้าสิบสี่ล้าน กว่ากว่า ผมได้ rework ไปขั้นหนึ่งแล้วครับ ในตัวผมก็จะมีเจ้ากะละมัง การามารารามนะครับ ชื่อมันเขียนอย่างนี้เอง นี่ก็ไอตัวฮอตตอดระดับบอส แต่ผมก็สู้ไม่ได้แบบอย่างง่ายได้ ผมอยากฟิวชั่นเจ้าตาลาเล่มังกร ตาลาเล่ต้นไม้กินคน เจ้าตัวเนี้ย แต่ผมจะต้องมีเจ้าต้นมังกรก่อน และ ผมก็ได้ขยายสวนใหญ่เรียบร้อยนะครับ โหแหลกแหลกเดี๋ยวรอให้หายแหลกก่อน เสียงรถอาจจะดังก็ได้นะครับ เพราะผมอยู่ อยู่ที่ร้านครับ อัดคลิปอยู่ที่ร้าน เก็บเงินก่อน แต่ไม่จำเป็นต้องวิ่งเก็บเงินอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่กระเป๋าแล้วก็กดสวมใส่ มอสม สมอสุดยอด แล้วมันก็จะเก็บเงินให้ ตอนนี้ผมจะไม่เก็บพวก ระดับตำนานแปลกๆมหากาพย์ เก็บแต่ mythic คาร์ดสักเอ้ย mythic ศักดิ์สิทธิ์ความลับจำกัด กากสุดก็เป็นเจ้า baby ตัวเนี้ย แต่ละเล่ที่ผมเล่นอัปเดตมา แต่ละเล่ตัวนี้ตอนแรกให้เงินเยอะมาก ในตัวผมก็จะมี เอ้ยบอมบอม ผมได้บอมบอมมา